นะใครพิมพ์มือศพได้สวย นะได้ถูกต้องไม่เลอะเทอะมาบางทีไม่รู้เอ๊ะตกลงไม่ได้พิมพ์เอาลายมือตัวเองมาบอกไม่รู้ ไม่ได้นะ อันนี้ก็ฝากคุณศักดิ์เดี๋ยวผมจะพิจารณาอันนี้เป็นความรับผิดชอบของใครนะฝากเดี๋ยวตั้งรางวัลให้ผมจะหารางวัลให้ปีหนึ่งต้องมีรางวัลกู้ภัยเนี่ยที่ได้รับคำชมเชยไปที่เกิดเหตุแล้วช่วยตำรวจอีกฝากเรื่องนะครับไอ้ณวันนี้ดีแล้วท่านผู้จัดการโปลิสไลน์ท่านผู้จัดการเนี่ยได้เริ่มโครงการนะรีบจะจัดซื้อจัดหามาผมประสานแล้วจะได้มาก่อนเนี่ย ต้องเห็นนะครับไม่ใช่เอาเชือกพลาสติกไปขึงกันไว้ก่อนไม่ได้นะส่งข่าวไปเรียนไปต่างประเทศเนี่ยเอ๊ะประเทศไทยมันอยู่ตรงไหนของทวีปโลกนี้นะมันยังใช้อะไรเชือกป่า นะก็ผมว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่การพยายามบริหารจัดการต่อไปเนี่ยนครบาลเนี่ยต้องโพลิสไลน์ต้องเห็น ภาพที่ปรากฏที่เกิดเหตุนะแล้วก็ณเวลานี้ท่านผบ.ท่านดูท่านเคร่งครัดนะผมฝากนะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องเครื่องแบบเนี่ยเจ้าที่ของเราสพฐดีแล้วต้องมีเสื้อแจ็คเก็ตต้องมีอะไรที่แสดงให้เห็นเป็นเจ้าหน้าที่
คือเราวิ่งใหม่
จะต้อง เหนื่อยหน่อยแต่ว่าแบ่งได้ไปทั่ว ทุกภาค เริ่มเอาหน่วยหลักสองหน่วยร่วมกตัญญูกับปอเต็กตึงก่อน
ครับในอาสาสมัครของประชาชน
ก็พวกเราต้องทำงานด้วยความภาคภูมิใจเนี่ยเสียสละดีเด่นนะต้องหยิบยกขึ้นมา อดหลับอดนอนผมเห็นนะครับก็ต้องทำงานร่วมมาตั้งแต่ผมยังรับราชการเป็นเด็กๆนะคุณศักดิ์รู้ดีสมัยก่อน ผมยืนยันนะครับว่าพวกเราเนี่ยเป็นผู้ที่เสียสละแล้วก็ทำงานให้กับส่วนรวมโดยเฉพาะสำนักราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติฝากดูนะจะอยู่หน่วยไหนเนี่ยพิมพ์มือหรืออะไรรางวัลที่จะต้องดูแลเชิดชูเกียรติยกย่องนะฮะให้สังคมก็ได้รับรู้ทำ I.O. เป็นโครงการ ท่านผู้จัดการนี้หัวแหลมมากนะคิดอะไรเร็วแล้วก็เริ่มดำเนินการนะครับขอบคุณมากครับ ผู้ต้องหายังตกอยู่ในที่เกิดเหตุตัวเองนะครับ ผู้การว่าไป ที่เริ่มเลยนะ ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเปิดศักราชใหม่นะครับของโครงการที่ท่านผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลางได้ดำเนินการนะครับก็คือ โครงการ CSI Thailand นะครับหมายความถึงการที่จะ กำชับนะครับการปฏิบัติ ในเรื่อง นิติวิทยาศาสตร์นะให้มีผล ต่อการดำเนินการสืบสวนสอบสวนเพื่ออำนวยความยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโครงการที่ท่านผู้บัญชาการได้ดำเนินการก็ประกอบด้วย การดำเนินการใน3โครงการหลักนะครับโครงการแรกก็คือโครงการฝึกอบรมนะครับ ทั้งในส่วนเจ้าหน้าที่ของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลางเองก็ดีหรือแม้กระทั่งพนักงานสอบสวนนะครับซึ่งจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานจากการไปตรวจที่สถานเหตุ และบุคลากรที่มีส่วนสำคัญ อีกส่วนหนึ่งก็คือเจ้าที่กู้ภัยนะครับที่ มักจะปรากฏให้เห็นอยู่ สม่ำเสมอในการที่จะไปเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าที่ตำรวจในการตรวจสถานที่เกิดเหตุนะครับในส่วนที่2ที่ท่านผู้การสำนักงานพิสูจน์หลักฐานได้ดำเนินการแล้วก็คือการ จัดซื้อนะครับ เครื่องมือการตรวจสถานที่เกิดเหตุนะครับเพื่อที่จะให้ทุกพื้นที่โดยเฉพาะอย่างเช่นพื้นที่สำคัญเช่น ในเขต อำเภอเมืองหรืออำเภอใหญ่นะครับได้มีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่ไปตรวจที่ เกิดเหตุได้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องรอเจ้าที่จากสำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลางนะครับ โครงการที่3ก็คือในเรื่องการที่จะพัฒนานะครับ หน่วยงาน สำนักงานพิสูจน์หลักฐานนะครับให้เป็นเสาหลักนะครับที่จะสนับสนุนการทำงานพนักงานสอบสวน ในการสืบสวนสอบสวนคดีอาญาต่างๆสำหรับโครงการในวันนี้นะครับอันนี้ก็เป็น โครงการที่ท่านผู้การได้ดำเนินการขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็จะเป็นต้นแบบของการขยายไปสู่การฝึกอบรมเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับโดยเฉพาะมูลนิธิหลักๆเช่นมูลนิธิร่วมกตัญญูมูลนิธิปอเต็กตึงหรือมูลนิธิอื่นๆที่มีอยู่ พื้นที่ในประเทศไทยนะครับการให้ความรู้ของบุคลากรที่เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นและเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง ท่านผู้บัญชาการและ เจ้าหน้าที่ในสำนักงานพิสูจน์หลักฐานได้จัดทำโครงการนะครับและได้วางแนวทางในการอบรมนะครับ ควบคุมทั่วพื้นที่นะครับแล้วก็อย่างสม่ำเสมอ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องดำเนินการให้เป็นไปในทิศทางแนวทาง ตามที่ได้เรียนมาทั้งหมดครับ
ต่อไปจะมี ปัญหาแย่งเก็บศพจะเกิดขึ้นกันอีกไหมเนี่ย
ขออนุญาตท่านผู้การครับก็เรียนว่าตอนนี้ปัญหาพวกนี้ยืนยัน
ครับ
นะครับไม่มีโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่า ในทุกส่วนนะครับองค์กรภาคเอกชนต่างๆมูลนิธิต่างๆเนี่ย ล้วนแต่มีเจตนาดีนะครับที่จะมาเข้ามาช่วยเหลือปัญหาข้อขัดแย้งอยู่ที่การบริหารจัดการซึ่งณเวลานี้ปัญหาดังกล่าวไม่มีแล้วหมดสิ้นไปแล้วเพราะว่าได้ทำการตกลงแบ่งพื้นที่แบ่งเวลา
ครับ
แบ่งวันนะครับแล้วก็ประสานงานต่อไปนี้อาจจะทำงานร่วมกันผมอาจจะเสนอโครงการที่อาจจะเป็นการ บูรณาการนะครับให้เจ้าหน้าที่ทั้งส่วนสองส่วนนะครับเมื่อมาปฏิบัติหน้าที่เข้าเวรหรือมารับผิดชอบพื้นที่ในการที่ดำเนินการดังกล่าวเนี่ยให้มีความใกล้ชิดและสามารถทำงานร่วมกันไม่ใช่เฉพาะแต่ในแต่ละมูลนิธินะทุกมูลนิธิต้องทำงานร่วมกันได้ครับ
ครับ
ครับส่วนระเบียบในการแต่งกายของเจ้าหน้าที่ของอาสาสมัครต่างๆนะครับมักจะแต่งกายไม่สุภาพอย่างเงี้ยครับบางคนก็มีลักษณะที่คล้ายกับ อาจจะออกทาง แนวโหดๆหน่อยครับตรงนี้จะดูแลยังไง
ตรงนี้ขอยืนยันนะครับ เป็นนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ คือสืบเนื่องมาจากที่เราได้มีการประชุมศูนย์ปฏิบัติการทุกวันนะครับ มีการรายงานภาพข่าวทั้งภาพนิ่ง แล้วก็ภาพจากข่าวตามสื่อต่างๆ ก็จะมักปรากฏเห็น เจ้าที่ตำรวจก็ดีนะครับ เจ้าที่หน่วยกู้ภัยที่เดินทางไปที่เกิดเหตุนะครับ ตรงนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เน้นย้ำกำชับในส่วนของตำรวจนี่แน่นอนชัดเจนว่าจะต้องแต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบนะครับ เว้นแต่เจ้าที่นอกเครื่องแบบอย่างนี้จำเป็นที่อาจจะไม่ได้แต่งเครื่องแบบไปร่วมในที่เกิดเหตุด้วย แต่เจ้าที่ใน ส่วนของหน่วยกู้ภัยเนี่ย ผมได้เรียนเน้นย้ำนะครับในส่วน การประสานบัตรว่าต่อไปนี้นะครับ อาจจะต้องมีการกำหนดมาตรฐานนะครับ แต่งกายให้เรียบร้อยดูสุภาพ ถึงแม้ว่าจะเป็น องค์กรเอกชนที่มาสนับสนุนงานก็ตาม แต่มาทำในลักษณะที่เป็นผู้ช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่เพราะฉะนั้นก็จะต้องแต่งกายให้เรียบร้อยนะครับ เราคงจะต้องมีการตรวจและมีงานเน้นย้ำกำชับ ในส่วนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสถาบันนิติเวชเป็นผู้รับผิดชอบ ผมจะได้กำชับและสั่งการการปฏิบัติแต่การมาอบรมนะครับ การที่ได้เข้ามา ร่วมนะครับในกิจกรรมของตำรวจ ซึ่งเราคงจะมี บ่อยๆนะครับ ก็จะทำให้การสื่อสารความเข้าใจในส่วนนี้ได้ชัดเจน และก็เป็นไปในแนวทางเดียวกันครับ
อีกเรื่องหนึ่งฮะการเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุของเจ้าหน้าที่มูลนิธิ ต้องใช้ความรวดเร็วแต่ทีนี้บางครั้ง ก็ไป ชาวบ้านเขาหวาดเสียวตรงนี้มีการพูดคุยกันไหมฮะ
คงต้องเป็นข้อสังเกตที่จะต้องฝากกันนะครับ แล้วก็เน้นย้ำกำชับ ไม่ใช่ว่าพอเราไปถึงแล้วปรากฏว่าไปเกิดอุบัติเหตุเองก็จะเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ แล้วก็รู้สึกจะเคยมีเคสอย่างนี้ปรากฏขึ้นเนืองๆซึ่ง ก็คงจะรับเป็นข้อสังเกตครับ ต้องขอขอบคุณสำหรับการ ให้ข้อสังเกตในเรื่องที่จะไปดำเนินการปรับปรุง ยินดีนะครับ ผมว่าพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยจะสามารถสะท้อนปัญหาและข้อคิดเห็นและแนวทางที่เป็นประโยชน์ณเวลานี้ผมในฐานะที่รับผิดชอบงานด้านพิสูจน์หลักฐาน แล้วก็ในส่วนของงานนิติเวชก็อยากจะพัฒนาปรับปรุงทางพิสูจน์หลักฐานเนี่ย ก็คิดว่าได้ ทีมงานท่านผู้บัญชาการดร.ปัญญาเนี่ยและทีมงาน ทั้งหมดเนี่ย ผมยืนยันได้นะครับเป็น Dream Team เป็น ชุดเจ้าหน้าที่ผู้บริหารในส่วนนี้ที่ มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถ แล้วก็มีแนวทางมีวิสัยทัศน์ในการทำงานที่สอดคล้องกับนโยบายของ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เน้นย้ำนะครับที่จะให้นำเอานิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมาเพื่อประโยชน์ในการอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนอย่างเต็มที่ส่วนทางด้านในงาน นิติสถาบันนิติเวชนะครับ ซึ่งดูแลมูลนิธิ ในการเก็บดำเนินการจัดการศพก็ขอยืนยันว่าเราพยายามจะทำให้เป็นระบบเรียบร้อยเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ